มาดูรถดันปุ๋ย ขี้วัวขี้ไก่นะครับใช้ในฟาร์มวัวฟาร์มไก่ฟาร์มสัตว์ต่างๆนะครับอเนกประสงค์นะครับ ใช้ในนาเกลือก็ได้ครับเนี่ย สำหรับ ดันปุ๋ย ดันมูลสัตว์ต่างๆนะครับ บางท่านก็ไปใช้ในนาเกลือเพื่อที่จะดูด ปั่นดูดเข้าถุง เข้าที่เก็บ นะครับ ไปทำท่อทำปล่องเข้าไปวางแท่นเข้าไปก็ใช้งานได้ดีนะครับ ตอนนี้ สวิตช์เปิดปิด นี่ดับเครื่อง นะ ตอนนี้สวิตช์เปิดปิด สตาร์ทได้2ระบบนะครับตอนนี้สตาร์ทกุญแจได้ แบตเตอรี่ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เรามาพ่วงให้ลูกค้าดูแล้วลองกระตุกดู ของ yamaha นะครับ เปิดสวิตช์ก่อนกระตุกใช่ไหม สตาร์ทติดง่ายนะครับ อันนี้ดับเครื่อง เวลาจะสตาร์ทแล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจนะเปิดโช้คปิดโช้คก่อน
ไม่ถ้าเครื่องร้อนแล้วไม่ต้อง
ถ้าเครื่องร้อนไม่ต้องปิดโช้ค ตัวนี้โช้คนะครับ เวลาสตาร์ทเช้าๆก็ปิดโช้คก่อน ทำหน้าที่ดึงน้ำมันเข้าไป ลองสตาร์ทกุญแจทีอันนี้ดับเครื่องดู
จะใช้ได้ป่ะไม่รู้นะ <laughs> ไม่เจอนานแล้ว ไปไม่พอ
แบตใช้ไม่ได้เรามาพ่วงแบตให้ลูกค้าดูนะ บวกลบมาเลย อันนี้เป็นของ yamaha นะครับ ใบปั่นฟางประมาณ78เซน80เซนประมาณนี้นะครับ ลองสตาร์ทกุญแจดู สตาร์ทติดง่ายลองระบบเลย ลองระบบเลยลองระบบเลย ตัวนี้ปลดล็อกยกขึ้นลงเนี่ย เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับกระดกขึ้นกระดกลงล็อก ล็อกโอเค อ้าวตัวนี้หมุนใบใช้มือบีบกำ ข้างขวานะครับ เกียร์ 1 2 3ไปเลย นี่นะระบบโลนะฮะใช้ดัน2 3ไปเลย อันนี้วิ่งเร็วเลยนะครับ ถอยหลังมาถอยหลัง ถอยหลังมี2เกียร์นะครับ หมุน เดินหน้ามาเลย นะ ใช้ในฟาร์มนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองโทรไปสอบถามได้ครับที่ Tractor Backhoe 0816221299 0816221299 นะครับ ระบบดีมากเลยใช้2สตาร์ท2ระบบ นอกจากนี้ยังมีเครื่องจักรอีกหลากหลายนะฮะ หมุนปรับท่อหน่อย หมุนท่อเนี่ย หมุนได้นะครับ ลูกค้า สนใจซื้อเครื่องจักรเหมาเราก็ยินดีขายนะครับบนเนื้อที่10 กว่าไร่ ที่สาขาปากท่อราชบุรีนะครับ รถตักรถยกรถโฟล์คลิฟต์เครนกระเช้าแมนลิฟต์ มีหลากหลายเลยครับ โม่ปูนเครื่องจักรเก่านะครับ หมุนหมุนหมุน ปั่น โอเคมาเดินหน้ามา โอเคนะครับ